สายเลาะอย่างเราไม่พลาดอยู่แล้วนะคะ เรื่องหาของกินหาที่เที่ยวแปลกๆใหม่ๆสำหรับเรานะคะ เรามาเจอที่ Market Village สุวรรณภูมิค่ะทุกคน มาถึงก็ตะการตาเลยนะคะทุกคน แลดูโอ่งโถงเลยนะคะ หลังคาสูงพัดลมตัวใหญ่เย็นเลยทีเดียว ด้านล่างมีขายทั้งต้นไม้ สัตว์เลี้ยงนานาชนิดนะคะ พร้อมบริการหลายๆอย่างนะคะ ห้ามพลาดเลยทุกคนที่จะมาที่นี่นะคะ ศูนย์การค้านี้เป็นศูนย์การค้า แนวคิดใหม่นะคะ Community Village และดูสะดวกสบายทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคน มีทั้งอาหารสัตว์ โลตัส ปลาสวยงามยังมีเลยค่ะทุกคน ต้นไม้ต่างๆนานานะคะ แบ่งโซนอาหารได้ชัดเจน พร้อมกับเขานำเสนอ street food นะทุกคน street food แต่ละอย่างของเขา จะมีความโดดเด่น อยู่บนร้านนะคะ เขาจะเขียนเอาไว้ วันนี้ที่เราสั่งมาก็คือข้าวขาหมูกระยำนะคะ
70 บาทราคา ถือว่าโอเคเลยยำมาม่าหมูยอ
ร้านยำของเขานะคะ ดูสีน้ำยำของเขาส
ใส่ปลาร้า
ิ จะไม่แซ่บจะไม่นัวได้ยังไงล่ะทุกคน
ตีนไก่นะคะ แซ่บ กินไปแล้วคำหนึ่งอร่อยเยี่ยม
ราคาเป็นกันเองนะคะ เหมาะสมคุณภาพ แล้วก็ข้าวขาหมูนะคะของคุณผู้ชาย
แล้วช่วงไม่รักกันเป็นไง
ความเข้มข้นของน้ำราดนะคะ ไม่อร่อยนี่ ไม่ใช่เลย แต่ละร้านที่เราบอกไว้นะคะ เขาจะนำเสนอความโดดเด่นของอาหารเช่น รสชาติสะกดใจ ซึ่งเป็นไปตามนั้นจริงๆนะคะ หอมอร่อยทุกเวลา นี่คือตัวอย่างเท่านั้นนะคะทุกคน เราไปเดินดูกันนะคะ ว่ามีร้านที่โดดเด่น อย่างเช่นรสจัดจ้านนุ่มจัง หรือร้านอื่นๆอะไรบ้างนะคะ นี่คือร้านยำที่เราบอกค่ะ อร่อยแซ่บจริงๆ ไปดูต่อกันเลยนะคะสำหรับร้านอาหารนะคะ
ทอดสุดใจ
Market Village นี้นะคะ อยู่ในย่านบางพลีสมุทรปราการค่ะ มีแหล่งกิจกรรมต่างๆนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกและความบันเทิงนะคะ ที่เราเดินผ่านมานะคะ เห็นหลายร้านหลายโซนเลยทีเดียว มีทั้ง3ชั้นนะคะทุกคน หลากหลาย อันนี้คือ Market Town นะคะ โฮมโปรแล้วก็เห็นโลตัสนะคะ ในเพจเขามีมากมายมากกว่านี้เลยนะคะ หาดูกันได้ และมากันได้เลยนะคะทุกคน เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะคะ ดูความงดงามของ Market Village ของเขานะคะ ครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปเลาะเที่ยวกินที่ไหนอีก อย่าลืมติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ